สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในตอนกลางคืนใช่ไหมครับ ก็ วันนี้เราก็หลังจากที่เราเคลียร์ปัญหาเรื่องการเรียนเสร็จใช่ไหมครับ วันนี้เรามีพรีเซนต์งานนะครับ เราก็ไปห้องเพื่อนกันนะครับ ก็ต้อง เท้าความก่อนว่าตอนที่เราไปห้องเพื่อนเนี่ย เราก็ทำส้มตำนะครับตำพร้อมกินข้าวเย็นเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยก็ชวนไปที่ห้องใช่ไหมครับ ก็เลยทำการ ห่อใส่หม้อหุงข้าวไปกินที่ห้องเพื่อนนะครับ พอกลับมานะครับขนมจีนเนี่ยเราซื้อมาโฟมหนึ่งเนาะ ตะกร้าหนึ่ง15 บาทนะครับ ซึ่งมันก็ได้ประมาณ ห้าหกหัวประมาณนี้มั้งนะครับ ซึ่งเราก็แบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยตำไปตอนเย็นแล้วนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เอามาตำตอนนี้นะครับ ก็คือตอนค่ำใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ำสินะครับ ตอนที่อัดคลิปนี้ก็คือ3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ก่อนนอนนะครับ ก็เป็นการตำขนมจีนนะครับ ใส่กับสายบัวนะครับ สายบัวนี้ก็คือซื้อมา 20 บาทนะครับ จากตลาด นะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ เราก็เลยมาตำกินนะครับ กินกับเนี่ยครับถั่วพูนะครับ ถั่วพู นะครับ กินก่อนนอนนะครับ เพราะว่าเราชอบหิวตอนดึกนะครับ ถ้ากินข้าวนี้ก็คงแย่นะครับ ก็เลยกินส้มตำดีกว่า นะครับ หลังๆมาเนี่ยนะครับ ตำส้มตำกินกลางคืนเนี่ยค่อนข้างบ่อย มากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาชิมกันนะครับปลาร้าเนี่ยหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ประมาณ 2 ช้อนนะครับ ก็เลยใส่ 2 ช้อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบใส่ปลาร้าเยอะมากนะครับ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่มะนาวเยอะ ใส่มะนาวประมาณลูกครึ่งนะครับ เกือบ2ลูก <laughs> พริกที่เราใส่เราก็ใส่ประมาณ 5-6 เม็ดนะครับ เพราะเราไม่กินเผ็ดนะครับ เผ็ดเยอะมันทรมานตัวเอง ไหลบัวเนี่ยกรอบนะครับ แต่ว่าก่อนกินก็ต้องล้างให้ดีเนาะนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผักชีใบเลื่อย ต้องใส่ด้วยนะครับหอมดีนะครับ เผ็ด คืออยู่บ้านเนี่ยครับ แม่ก็จะปลูกผักชีใบเลื่อยไว้นะครับ เวลาไปเนี่ยครับ กลับบ้านเนี่ย ก็จะกินส้มตำเนาะนะครับ ผักชีใบเลื่อยจะหมดเร็วมากนะครับที่บ้าน เผ็ด ขนาด 7 เม็ดยังเผ็ดเลยนะครับ 6 เม็ดสิ ครับ จริงๆ เราก็อยากใส่หมูยอนะ แต่ว่าหมูยอเราหมดพอดีนะครับ เผ็ดนะครับ โอ้โห พริก <laughs> เผ็ดจริงเผ็ดจัง กินไปกินมาเริ่มเปรี้ยว กรอบดีเนาะ ใช่ไหมครับ เสียงหมานี่คือเสียงหมาข้างบ้านนะครับ
จบผ่านไปค่ะ หนึ่งผลงานเพลงเพราะๆ จากคุณแม่จินตหรา พูนลาภนะคะ สาวชุมแพ ฝากผลงานเพลงของเบิร์ดใจพี่น้องนะคะ ทางช่องยูทูบนะคะ บ่ว่าจะเป็นทางช่องรถแห่ที่ไวโอ 22 นะคะ
เผ็ด
นะคะ แฟนเพจหลายๆ ช่องนะคะ ขอบคุณมากๆ มีคนถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวเขาจะไปบอกก่อนว่า แม่การบอกว่าเหมือนอยู่ในห้องอัดเลย อันนี้ไม่ใช่ห้องอัดนะคะ นี่คือเราอยู่บนรถแห่ค่ะ รถแห่คันใหม่ค่ะ
ตอนกลางคืนนี่มีใครหิวเหมือนผมปะ หิวแล้วกินอะไรกัน เผ็ดมาก เผ็ดดี ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอหยุดการกินไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเผ็ดมากนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าๆ นะครับ คลิปถัดไปนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย